สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เพื่อนๆพี่ๆทุกคนเด้อค่ะ บ่กินข้าวจ้ะจะกินยำอย่างเดียวมื้อนี้ เดี๋ยวมาลงมือเลยเนาะค่ะเนาะ เพื่อไม่ให้ทำการเสียเวลา มาเด้อทุกคนพี่น้อง เพื่อนๆพี่ๆทั้งหลายมาเด้อค่ะมากินน้ำซุ มากินยำวุ้นเส้น รวมมิตร ซูมีเห็ดหูหนูน้ำเด้อค่ะนี่อันสีดำๆ อืม รสชาติพอดีเลยค่ะพี่น้อง เฮ้ย สู้ก็ลืมบอกไป มื้อนี้สู้ย้ายมากินอยู่ห้อง living room เด้อจ้ะเพราะว่า ข้างล่างแฟนสูเราเปิดทีวี เสียงดังไม่มีสมาธิทำวิดีโอ ก็เลย เรากินข้าวข้างล่างแล้วก็ อ่าอยู่ห้องในห้องครัวจ้ะ แล้วเราก็เปิดทีวีไปพร้อม สู้กะ มาห้อง living room แล้วก็ มาเอาบรรยากาศเงียบๆกินข้าวจะได้คุยกับเพื่อนๆได้เนาะค่ะเนาะ <laughs> มาเด้อค่ะ ไม่อยากบรรยาย แซ่บเกินคำบรรยาย <laughs> มาเด้อค่ะ โอ้ สุมีถั่วลันเตานำเด้อจ้านี่ พริกหวาน แล้วก็ลีกจ้านี่ กินมันก็คล้ายๆหอมอ่ะจ้ะ โอ้ยแซ่บค่ะพี่น้อง สูอยากกินมาหลายมื้อแล้วจ้ะ สลับสับเปลี่ยนกินกัน มาค่ะยั่วๆค่ะมาเด้อค่ะ อืม อืม ซูบ่ได้เอากระดาษ คิทเช่นโลมาเลย ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเด้อค่ะที่เขามาให้กำลังใจสุ รีบคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสู้ตามไปตอบให้ ทุกก็ให้กำลังใจทุกคนนะจ๊ะ สู้เป็นคนใจดี มาเด้อค่ะ อืม สดน้ำยำค่ะพี่น้อง อืม แซ่บแห้งพี่น้อง ยำวุ้นเส้นรวมมิตร ซีฟู้ดรวมมิตร ใหญ่มุมไปทัวร์เนาะค่ะเนาะพี่น้อง <laughs> เพื่อนๆจะได้บ่ต้องเบื่อคือกัน กินแต่มุมเดิมๆไรเห็นแต่หม่องเดิมๆใหญ่หม่องนั้นแน่หม่องนี้แน่ เปลี่ยนบรรยากาศเพื่อนๆจะได้เห็นวิวเห็นหยังนำเออ อืม อะไรจะแซ่บเวอร์ขนาดนี้ ถั่วลันเตาด้วยจ้ะ มันกินสดได้อะกรอบด้วย เหมือนถั่วเลยจ้ะ เหมือนต้นหอมอ่ะจ้ะ รีก อืมคำใหญ่ๆโตๆมาเด้อพี่น้อง อืม
Service, madame?
โอ้ thank you แต่ มาเด้อค่ะ พี่น้องมากินเอ่อ น้ำกระเจี๊ยบกันค่ะ โอ้ย คือหอมหวานแต่น้อน้ำกระเจี๊ยบแหม อุ้ย โอ้ย สูใส่ทั้งพริกสดพริก ขั่วด้วยค่ะนี่ จะได้มีสีสัน มาเลยค่ะ เห็ดหูหนู อืม กินไปน้ำคุยไปน้ำนะคะ อืม จะได้บ่เบื่อ อืม สูเป็นคนกินหลายเด้อค่ะ กินได้เรื่อยๆกินได้ทั้งมื้อ เบิดมื้อกินบ่หยุดบ่หย่อน มากินร้อนหน้ากันบัดทีนี้ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆเด้อค่ะ ที่ว่าติดตามกันตลอดมา ซอยเหลือซึ่งกันและกันให้กำลังใจกันตลอดมา ให้กำลังใจกันตลอดไปแบบนี้เด้อค่ะเนาะ จูงมือกันไปดึงมือกันไป บ่ทิ้งกัน เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยค่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยแห้งกินแห้งแซ่บ จะเบิดเครื่องนึงแล้วเนี่ย สุกินบ่เบิดดอกเด้อค่ะเพื่อนๆมันหลายแห้งจนเต็มถาดเนาะถาดพวกใหญ่นึง เดี๋ยวซูก็จะได้ลาเพื่อนๆไปแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สำหรับแค่นี้ก็สวัสดีค่ะ